สวัสดีครับวันนี้ผมจะสอนซ่อมไฟโซล่าเซลล์อาการเปิดไม่ติดหรือมันพังหรือไม่สว่างอะไรครับ เราจะมารู้จักส่วนประกอบของโซล่าเซลล์ครับนี่ระบบโซล่าเซลล์มันจะเป็นระบบสามระบบใหญ่ๆอ่ะถ้าเกิดแยกตามความเข้าใจนะครับก็คือนี่ครับอันที่หนึ่งครับเป็น ไอตัวแผงโซล่าเซลล์อ่าที่มันจะพังกันนะคือหนึ่งแผงพัง อันที่สอง แผงวงจรหรือบอร์ดพัง อันที่สามแบตเตอรี่พังอ่ะเช็คทีละส่วนเลยครับอันที่หนึ่งครับแผงพังเนี่ยก็เอาแผงไปตากแดดอันนี้แดดมันก็ไม่ได้มีอะไรมากครับแล้วก็ใช้อุปกรณ์ที่จะใช้นะครับคือมัลติมิเตอร์ ก็ไปหาซื้อได้ร้านทั่วไปแต่ถ้าเกิดไม่มีร้านผมมีขายครับสองร้อยสี่สิบเก้าบาทแถมถ่านให้หนึ่งก้อน คือซื้อไปแล้วเนี่ยมีถ่านพร้อมไม่ต้องซื้ออะไรเลยอันที่หนึ่งครับเนี่ย ปรับมัลติมิเตอร์ครับอ่าไม่เสียบสายผิดสายดำเสียบเข้าเข้าคอมสายแดงเสียบเข้า วี เอ ครับแล้วก็ปรับไปที่ย่าน V หรือย่านโวลต์ครับเราจะวัดโวลต์กระแสตรงเนี่ย V ขีดตรงก็คือโวลต์กระแสตรง คือแบตนะครับแผงอ่ะมันไม่เกินยี่สิบโวลต์อ่ะแล้วก็หมุนไปที่ยี่สิบหมุนไปที่สองร้อยได้ไหมได้เออแต่หมุนไปที่ยี่สิบพออ่ะ อ่ะเวลาวัดนะครับนี่มันจะมี เงี่ยงๆอยู่สองอันก็ วัดไปอ่ะ วัดไปปุ๊บเนี่ยเอาอันไหนจับก็ได้ไม่ต้องไปซีเรียสเนี่ย จับมาเนี่ยถ้าเกิดอย่างเงี้ย เป็นเครื่องหมายลบ ก็แสดงว่ามีไฟบางคนเอ๊ะมีไฟแล้วมันทำไมเป็นลบเพราะว่าผมใส่อันนี้ผิดถ้าเกิดจะใส่ถูกให้มันเป็นเครื่องหมายบวกก็สลับกันครับเนี่ย อันนี้วัดก่อนเลย วัด เนี่ยอันนี้มีไฟมาห้าโวลต์กว่าๆครับเพราะว่าแผงมันก็อยู่ในที่ร่มนิดๆเนี่ย ถ้าเกิดมันเป็นเครื่องหมายบวกอ่ะ ให้เราดูด้านสีแดงด้านสีแดงคือขั้วบวกเนี่ยขั้วบวกเป็นอันนี้อันนี้เป็นขั้วลบอืมแต่ถ้าเกิดเราสลับกันมันจะเป็นเครื่องหมายลบเนี่ยคือถ้าเกิดเราวัดแล้วอ่ะมันไม่ติดลบ ไอ้แดงอยู่ไหนก็คือขั้วบวกถ้าเกิดใครอยากรู้ขั้วบวกขั้วลบนะอ่ะ วิธีการใช้นะเนี่ยเห็นปะ เนี่ย แต่ถ้าเกิดมันสลับกันปุ๊บ เนี่ยแสดงว่ามันสลับขั้วอ่าไม่มีปัญหาไม่พังไม่ต้องกลัว เนี่ยไปอันนี้ห้าโวลต์กว่าครับก็แสดงว่าไอ้อันเนี้ย เป็นขั้วบวกแต่เราไม่ต้องไปรู้หรอกอันนี้บอกให้ฟังเฉยๆอ่ะ แสดงว่าแผงไม่พังแผงมันหกโวลต์ครับแผงโซล่าเซลล์ไอ้เนี้ยมันหกโวลต์ มันใช้กับถ่านอ่ะเดี๋ยวลองลองกลางแดดดิมันหกโวลต์ป่ะ เมื่อกี้มันแดดไม่จัง เนี่ยมันก็ห้าโวลต์กว่าอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนนี้มันก็ บ่ายโมงบ่ายกว่าๆแล้วเออ นี่ครับ แผงหกโวลต์ครับมันจะชาร์จกับแบต ลิเธียมฟอสเฟต สามจุดสอง โวลต์ก็ขึ้นอยู่กับว่า ขึ้นอยู่กับว่าท่านเป็นแบบรุ่นไหนเอออันนี้จะเป็นรุ่นพรีเมียมจริงๆอะไอ้อันเนี้ยคู่ตัวมันแบตห้าก้อนนะไอ้ตัวนี้อันละพันแปดโคตรสว่างเลยเออแต่ถ้าเกิดเป็นตัวถูกๆหน่อยมันก็จะแบตแค่สองก้อนวงจรวงเจินอะไรมันก็เท่ากันอืม คือความแตกต่างระหว่างของแพงกับของแบตก็คือไส้ข้างใน แผงนี่มันก็ไม่ได้แผงแค่นี้นะแผงมันจะเป็นแผงใหญ่นู่นเลยเออคือถ้าเกิดอันละพันกว่าขึ้นไปมันจะเป็นประมาณเนี้ยแต่ถ้าเกิดอันละแบบเก้าร้อยเก้าสิบเก้าอ่ะโคมมันก็เท่านี้แหละผมหมายแผงวงจรเท่านี้แหละแต่แบตมันก็จะตัดเหลือสองก้อนเอออ่ะจะกี่ก้อนก็ช่างมันเรามาดูแบตก่อน แบตครับ เราก็เอาแดงวัดแดงดำวัดดำแบตครับมันจะอยู่ในช่วง สามจุดสอง โวลต์อาจจะ สองจุดเก้า อะไรอย่างนี้ก็ได้นะเออ สามจุดสอง ถึงเนี่ย สามจุดสองแปด แสดงว่ามันมีไฟเออถ้าเกิดประมาณสอง สองโวลต์ สองจุดแปด ก็ได้อยู่อ่ะ อันนี้ครับแสดงว่า แบตเราไม่มีปัญหา แบตเราไม่มีปัญหาอืม แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นแผงวงจรอ่ะแผงวงจรวิธีเช็คว่าแผงวงจรมีปัญหาเปล่าอ่ะ เสียบเข้าไป เสียบเข้าไปครับ นี่ครับ เสียบเข้าไปไฟติดอ่ะไฟติดบางคนเข้าใจว่ามันชาร์จอยู่ไม่ใช่หรอกไม่ได้ใส่แบตไฟติดอย่างนี้ครับคือไอ้อันนี้ครับไฟสถานะหลักการทำงานคือมันดูโวลต์ตกค่อมเออ แรงดันตกค่อมหลายคนเข้าใจผิดแรงดันตกค่อมเข้าใจเป็นเข้าใจว่าเป็นแรงดันตกอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นแรงดันระหว่างระหว่างแบตเออคือเมื่อกี้ที่เราวัดนะเขาเรียกว่าโวลต์ลอยหรือ open voltage อะไรก็ช่างเออ แรงดันระหว่างเนี่ยแบต คืออันเนี้ยเนี่ยเดี๋ยวเราลองมาวัดดูนะไอ้เส้นสองเส้นนี้มันต่อแบต วัดดูมันจะได้ประมาณห้าโวลต์เออ ห้าโวลต์อ่าเดี๋ยวอันนี้มา คือถ้าเกิดไม่ได้ใส่แบตนะ วัดดูมันห้าโวลต์ เนี่ยเห็นว่าห้าโวลต์กว่า เพราะว่าอะไรครับ ไฟมันมาจากอันนี้เนี่ย ไฟมันมาจาก โซล่าไฟมามาจากแผงโซล่าเซลล์มาเข้าแผงเออแต่ความจริงอ่ะเราควรจะวัดไอ้แผงก่อนเพราะบางครั้งครับสายขาดในเออยังไม่ต้องถึงตรงนี้หรอกไฟมันมาจากแผงโซล่าเซลล์เนี่ยแผงโซล่าเซลล์เนี่ยครับปึ๊บ มา เข้ามาปุ๊บความจริงอ่ะเราควรจะวัดที่จุดนี้ก่อนว่าแรงดันมันเท่าไหร่จุดเนี้ยมันควรจะเป็นห้าเออมันควรจะเป็นห้าถ้าเกิดไม่ได้ต่อแบต ถ้าเกิดไม่ได้ต่อแบตถ้าต่อแบตมันก็อาจจะลดลงไปอะไรอย่างเงี้ยเออเดี๋ยวเราก็มาวัด ปึ๊บ เป็นห้ากว่าๆอะไรอย่างเงี้ย อ่าไม่ขึ้นตายหาและพัง เนี่ยห้าเห็นไหมครับ ห้าจุดห้าหนึ่ง เนี่ยแสดงว่าไฟ ไฟจากแผงโซล่าเซลล์เข้าอันนี้ผมต้องพูดละเอียดเพราะบางครั้งครับ ไอ้นี่ไม่พัง แบตไม่พัง แผงโซล่าเซลล์ไม่พังมันพังที่ไหนมันพังที่ขั้วก็มีเนี่ย บางครั้งมันพังที่ขั้วก็มีคือช่องผมต้องสอนละเอียดเพราะว่าผมเจอปัญหามาเยอะบางครั้งเนี่ยมันพังที่ขั้วเนี่ยต้องเปลี่ยนไอ้จุ๊บตรงนี้เนี่ยมันมีมันมี คือเช็คแล้วไอ้นี่มีไฟ ไอ้นี่มีไฟ ไอ้นี่ไม่พังพังที่ขั้วเออเราเราก็เลยต้องเช็คไงว่าไอ้ขั้วตรงนี้ใช้ได้เปล่าเออ บางครั้งอะ ตรงนี้มันมีไฟมาป่ะแต่เสียบมาไม่มีไฟก็คือขั้วนี้พังเนี่ย อันนี้ช่องผมจะสอนละเอียดนะอาจจะดูน่ารำคาญสำหรับคนที่เก่งแล้วเออแต่ก็สำหรับมือใหม่หรือเป็นการเพิ่มพูนประสบการณ์ความรู้ ผมซ่อมมาเยอะเออ แต่ก็ไม่ได้รับซ่อมครับซ่อมให้เฉพาะลูกค้าขี้เกียจรับ เนี่ยครับ เอ้ยเพิ่งผิดผิดเราต้องมาจิ้มที่ฝั่งนี้ฝั่งนี้เออ อ่าอันนี้แสดงว่าระบบของเราโอเคแล้ว แผงโซลาร์เซลล์มาแล้วก็ผ่านจุดนี้มาได้เพราะว่ามันเคยมีจุดนี้พังย้ำนะครับมันเคยมีปัญหาที่จุดนี้พังแต่เนี้ยจุดนี้ไม่พัง จุดนี้ไม่พังก็ใช้ได้ ก็เข้ามาเออพอเข้ามาปุ๊บมันก็จะผ่านวงจงวงจรผ่านมอสฟงมอสเฟตตัวต้านทานอะไรอย่างเงี้ยเออ และเราจากนั้นครับเราก็วัดที่ระบบชาร์จเนี่ยเมื่อกี้มันเป็นไฟเข้ามาปะเราก็วัดที่ขาไฟออกนี่ไฟออกคือไฟออกไปที่แบตเนี่ยครับ B บวกหนึ่งไม่ใช่กล้วยหอมจอมซนนะครับ บี หนึ่ง บี หนึ่ง B บวกหนึ่งอันนี้เป็น S ลบสองเออบางครั้งครับอ่ะ บางวงจรแบตกับโซล่าพาเนลมันก็จำกันได้เออ เป็นใช้ขั้วเดียวกันคือแล้วแต่วงจรนะเออ บางวงจรมันก็แยกกันบางวงจรมันก็ ใช้แบบร่วมกันได้ก็ทางที่ดีมันแยกก็ให้แยกเออแต่บางครั้งผมแอบจำมันก็จำได้นะอ่า เนี่ยครับเราเช็คฝั่งขาเข้าเรียบร้อยแล้ว ตัวเนี้ยขาเข้าไม่มีปัญหาอ่ะเรามาเช็คขาออกครับ ขาออกมันมีปัญหาไหมอ่ะ ขาออกมันมีปัญหาไหม ปึ๊บ ปึ๊บ นี่เช็คฝาขาออก ขาออกถ้าเกิดไม่มีปัญหาตอนต่อแบตมันจะได้ห้าโวลต์กว่า นี่อันนี้คือขาออกไม่มีปัญหาเออ แสดงว่าแผงไอเนี้ย อาจจะสมบูรณ์เอออาจจะสมบูรณ์แต่ที่พังนะครับส่วนมากจะเป็นแบตเออแบตกับแผง ถ้าเกิดวัดไฟแผงมีไฟเอาก็สันนิษฐานเบื้องต้นว่าเป็นแบตเออแล้วเราก็วัดแบตส่วนมากจะวัดแบตไม่มีไฟแบตไม่มีไฟทำไงก็ซื้อใหม่ครับเนี่ยซื้อใหม่ซื้อที่ไหนก็ add ไลน์มาซื้อได้เออผมขายทุกอย่างเออแต่ถ้าเกิดแผงวงจรไม่มีไฟก็ add ไลน์มาซื้อได้ขายมันทุกอย่างที่มาสอนนี่ไม่ได้ฟรีครับหวังขายของทั้งนั้นแหละอ่ะ เมื่อกี้เราวัดแรงดันเท่าไหร่นะได้ห้าใช่ปะแต่ถ้าเกิดเราต่อแบตไปครับอ่ะต่อแบตต้องตัดไฟไหมไม่ตัดผมไม่ตัดเพราะว่าแรงดันมันแค่สามโวลต์ช็อตไม่ตายช็อตไม่รู้สึกเออมันเป็นไฟโซล่าเซลล์ครับระบบสปอตไลท์อ่ะมันแผงแค่หกโวลต์อ่าช็อตช็อตช็อตไม่ใช่มันต้องห้าสิบโวลต์ขึ้นถึงจะรู้สึกเออ ถ้าท่านไม่เอาลิ้นแตะอาจจะรู้สึกนะเออแต่มือหนังผมมันด้านเออ มันก็ไม่รู้สึกอะไรเนี่ยนี่เมื่อเราต่อครับ เมื่อเราต่อเดี๋ยวมันจะมีไฟกระพริบเนี่ยปะไฟเริ่มกระพริบแล้ว แสดงว่า มัน มันมันทำการชาร์จมีความหวังเบื้องต้นเอออย่างที่บอกครับถ้าเกิดไฟมันเกินสี่หรือห้าโวลต์มันจะ มันจะแบบหยุดวิ่งเออแต่นี่มันกี่โวลต์ไม่รู้เราลองวัดดูดิ ลองวัดดูดิมันกี่โวลต์ นี่แล้วเราก็วัดที่แรงดันตรงนี้ใหม่นี่แรงดันในระบบใหม่ของเราก็จะเป็นที่ สามจุดสี่ เห็นไหมครับ ข้างหลัง อันนี้เป็นวัดฝั่งออก สามจุดสี่ อ่ะฝั่งเข้าก็ สามจุดสี่ ไม่ต้องตกใจครับเพราะว่าเป็นแรงดันที่ใช้งานในระบบเออ อันนี้พูดให้ฟังเฉยๆบางคนเอ๊ะตอนแรกวัดได้ห้าแล้วใส่แบตมันทำไมน้อยเออก็คือสองจุดน่ะแรงดันแรงมันเป็นระบบเดียวกันแรงดันมันก็ น่าจะเป็นอันเดียวกัน ก็อันนี้เล่าให้ฟังเช็คเช็คทีละระบบครับเช็คทีละระบบว่าแบตพังเปล่าแผงพังเปล่าเออถ้าเกิดสมมติอ่ะ สมมติ แผงโซล่าเซลล์ เรามีไฟเนี่ยมีไฟก็คือเสียบแล้วไอ้นี่กระพริบแล้วก็แบตเราเช็คแล้วมีไฟและตอนถอดออกครับเนี่ยตอนถอดออกมันต้องติดเอง มันต้องติดเอง ถ้าไม่ติดเองก็บรรลัยไส้นะครับอ่ะนี่อันนี้คือติดแล้ว อ่ะก็แสดงว่าใช้ได้เออเพราะว่ามันมีบางเคสครับผมมีผมมีอยู่ ผมมีอยู่แผงหนึ่ง แผงโซล่าเซลล์ปกติ แบตชาร์จไฟเข้า แบตชาร์จไฟเข้าแต่ถอดไอ้นี่ไม่ออกเออมันเป็นที่ระบบ auto แล้วก็รีโมทก็ใช้ไม่ได้เออ ก็สรุปว่าไอ้แผงนั้นมันมีไว้ชาร์จไฟอย่างเดียวระบบ แอล อี ดี เสียเออ แล้วจะรู้ได้ไงว่ามันชาร์จไฟเข้าเราอย่าไปเชื่อนี่ครับ ไอ้นี้บางครั้งมันก็กระพริบหลอกเราไปงั้นแหละเออ วิธีจะดูว่าชาร์จไฟเข้าเปล่าก็ต้องดูว่ามันมีกระแสไหลผ่านเปล่ากระแสไหลผ่านดูยังไงเอาจาจ้องดูหรอไม่ใช่เนี่ยกระแสกระแสไหลผ่านครับเปลี่ยนเปลี่ยน เปลี่ยนย่านครับ เนี่ยจากอันเนี้ยมาวัดเป็น สิบ เอ สิบ เอ ก็คือวัดแอมป์วัดแอมป์แล้วก็หมุนจากโวลต์ มาที่ สิบ เอ นี่ สิบ เอ แล้วก็ตามที่เราเรียนมาครับอ่าถ้าเกิดใครไม่ได้เรียนก็ยกสายนึงออกตัดสาย ปุ๊บ อ่าตัดสายอ่าทำซะแน่นเลย วัด A คืออะไรคือวัดโวลต์น่ะเราจิ้มไปได้เลยแต่วัด A วัด A หรือวัดแอมป์อะวัดแรงดันน่ะมันจิ้มไปได้เลยแต่วัดแรงดันเอ้ยแต่วัดไอ้กระแสเราต้องเป็นเหมือนสะพานสะพานกระแสวิ่งผ่านอ่ะ แล้วก็จิ้มนี่หนึ่งอันเนี่ยตอนแรกสายไฟอ่ะเดี๋ยวใครงงตอนแรกสายบวกมันต่อกันใช่ปะเราก็ดึงออกปาก นี่แล้วก็เอาอันนี้จิ้มหนึ่งอัน เอาอันนี้จิ้มหนึ่งอัน นี่เห็นไหมครับ ไอ้ที่วิ่งวิ่งอยู่นะคือกระแส กระแสไหลผ่านนี่อันนี้มันชาร์จไฟด้วยกระแส หนึ่งจุดห้า แอมป์อ่ะถ้าเกิดอยากให้มันเป็นบวกก็สลับไป สลับบวกลบ นี่ครับ อันนี้มันชาร์จไฟด้วยกระแส หนึ่งจุดห้า แอมป์มันคืออะไร หนึ่งจุดห้า แอมป์หมายความว่า มันชาร์จหนึ่งชั่วโมงถ้าแดดขนาดนี้นะ หนึ่งจุดห้า จะได้ไฟ หนึ่งจุดห้า แอมป์ ไอเนี่ย ยี่สิบ แอมป์ต้องชาร์จไฟ สิบชั่วโมง กันเลยทีเดียวอ่าแต่ถ้าเกิดเดี๋ยวเราลองเอาแผงใหญ่มาใส่ดิ เดี๋ยวผมจะลองเอาแผงใหญ่มาใส่ดูดิไอแผงเล็กมันชาร์จได้ หนึ่งจุดห้า นะลองเอาแผงใหญ่มาใส่ดู นี่ครับผมเอาแผงใหญ่มาใส่ดูชาร์จไฟได้แรงขึ้นสองเท่ากว่าๆเลย เมื่อกี้มัน วิ่ง หนึ่งจุดห้า ใช่ปะครับอันนี้วิ่งประมาณ สามจุดหก เออพูดได้ง่ายชั่วโมงนึงอะชาร์จได้เกือบสี่แอมป์ตอนบ่ายสองเออแต่มันก็ต้องแผงใหญ่นู่นแผงเบ้อเร่อเลยเห็นปะ ก็แผงมันก็ไอตัวเนี้ยมันก็เป็นสองเท่าเกือบสองเท่าอ่ะเออ นี่ครับ ก็เป็นประมาณนี้ครับซ่อมสปอตไลท์โซล่าเซลล์เปิดไม่ติดก็ต้องไล่เช็คทีละอาการนะครับ ว่าอะไรมันจะเสียอยู่ที่ว่าท่านจะเช็คหาเจอหรือเปล่าถ้าหาเจอเราก็ซ่อมถูกครับเออแต่โดยส่วนมากครับแบตพัง โดยส่วนมากแบตมันพังเออเราก็ต้องเปลี่ยนแบต แบตพังกับแผงวงจรพังเออแผงวงจรผมก็ขายบ่อยเหมือนกันแหละพังเกิดจากอะไรไปโดนน้ำอะไรอย่างเงี้ยเออบางครั้งน้ำมันเข้าแต่แผงโซล่าเซลล์ส่วนมากไม่ค่อยพังครับ วันนี้ก็ไว้เท่านี้ครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามด้วยแผงวงจรพังแบตพังไม่มีมัลติมิเตอร์เรามีขายครับขอบคุณทุกท่านที่มาติดตามด้วยครับขอบคุณครับ